ปลูกถั่วนะครับ ได้ตะข่ายอย่างดีมา ปลูกถั่วหน้าฝน อ่ะ เริ่มมีแมงนะครับ แล้วก็เริ่มมีเพลี้ยลง ใบเริ่มเสียหายนะครับ บ่ฮู้สิได้ผลบ่ อ่ะ ก็สวัสดี พี่น้องชาว YouTube นะครับ สุขุสุคน สวัสดี เอฟ ซี ช่องรถไถสายหวานครับ อืม แม่งหยังเนาะ พามาเบิ่งข้าวที่หว่านไว้ครับ ไอ้หมีมาไถมาปั่นนะครับ ไปเบิ่งฝีมือเลา ข้าวเกิดดีบ่ ข้าวน่าสิสองเดือนนะครับ น่าสิประมาณสองเดือนแล้ว โอ้ย ตีแฮง ก็มีโต ฮอยรถไถใหญ่ๆก็มีนะครับ เพราะว่าก็รอดจากช่วง หว่านแล้วใหม่ๆแล้วฝนมานะครับ เฮ็ดให้ข้าวบ่เกิด แต่ว่าก็ เกิดดีพอสมควรนะครับ แล้วก็รอบนี้ เจ้าของโครงการนะครับ บอกไอ้หมีอัดน้ำอย่างดี บอกไอ้หมีสลักหาย อัดน้ำอย่างดีนะครับ พวกที่เขียวอ่อนนี่ นะครับ น่าสิบ่มีน้ำ เขียวเข้มนี่มีน้ำ แล้วก็ มีข้าวบ่เกิดอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ ไร่นี้ ได้ผล เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ครับ เพิ่นว่าใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ มีร่องรอยการมาสามอยู่หั่น แจหนึ่งหน่อยหนึ่ง แต่ว่าไร่นี่นะครับ ไร่นี่เพิ่นกะว่าสิ กะว่าสิดกจากนี่ไปใส่ ไร่นั่นนะครับ ไร่น้ำขังนั่น ไร่นั่นคือ บ่ได้เลย ข้าวบ่เกิดเลยนะครับ น้ำมัน ฮะ มีฮอยสามแล้วครับนี่ สองแจนี่ พอประมาณ ข้าวเริ่มแข็งแล้ว เพราะว่าเพิ่นว่าหว่านปุ๋ยไปอาทิตย์หนึ่งเริ่มเขียว เริ่มแข็งแล้วนะครับ น้ำพอดีพอดีนะครับให้นี่ น้ำพอดี ใส่ปุ๋ยไปแล้วน้ำ นะครับ เข้ากะเน้น หนาดีอยู่นะครับมี ว่างบ่หลาย ตัวนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพิ่นว่าสิเอาให้นี่ละนะครับ ว่าสิกาสิเอาให้นี่ให้นี่นั่นไอ้หมีเกือบนะครับ เออจนได้ มีหยังมาว่างมาขอนะครับ ไม้ใหญ่ลงใส่ไอ้หมี นั่นอยู่ซื้อผ้าแดงๆอยู่กกไม้นะครับ แหะลงทางข้างขาเรา ไข้บ่ถือคน ซ้ำเล่าคิงนี่ล่ะนะครับ ให้โยไอ้หมีบ่บ่ถึกหยังตื่นซื่อๆนะครับเพิ่นว่าสิเอา ไปให้ทั้งพุ่นนะครับให้ใหญ่ที่น้ำขัง เขาบ่เกิด ลกให้นี่ไป ก็อาจสิพอได้แล้วครับเกือบสิได้แล้ว พอเริ่มเขียวเข้มแล้วนะครับ อ่าเฮา ให้ต่อไปนั่นบ่มี บ่มีทางลงไปนะครับอัดแต่ละให้นี่อัดอย่างดี แต่ว่าให้ฟังเทิงนี่ ฟังขวาไปนี่ สิบ่ค่อยมีน้ำนะครับ ขนาดอัดอย่างคักแล้วก็ยัง บ่มีนะครับ หาวิธีแก้กันไปครับ เดี๋ยวยังไปเบิ่งให้ใหญ่ครับให้ให้หน่อยนะครับที่ น้ำท่วมจนบ่ได้ น้ำขังนะครับจนเขาบ่เกิด ว่านแล้วก็ฝนมาโลดนะครับ แต่ว่าเป็นการว่านรอบเดียวนะครับบ่ทันได้ว่านซ้ำ ฮู้ว่าจังใดมันก็ระบายน้ำบ่ออก ก็เลย บ่ว่านซ้ำเทื่อที่สองนะครับ แล้วก็ ฝนก็ยังมาอีกเรื่อยๆนะครับจน เครื่องเดือนนะครับนี่จนฮอด สองสาม มื้อนี้ฝนจังบ่ตก จังสิคือเฮ็ดนะครับ ก็รอเวลาเหมาะสมนะครับเขาแข็งแล้วก็จะ หาคนมารกซอยกัน ตอนนี้ก็กลางเดือน กลางเดือนมิถุนาแล้วนะครับ ก็สิวันถ้าสิวันอีกก็ถือว่าช้าแห้งแล้วนะครับ ลาแล้ว ก็ต้อง ใช้วิธีปักดำเอาครับหาต้นกล้ามาปักดำ พยายามเฮ็ดให้นิ่งที่สุดครับ แต่ว่าก็ได้ส่ำนี้นะครับ ค่อยย่างแล้ว สภาพกลางเดือนมิถุนายนนะครับ เป็นจั่งใดไปเบิ่ง ถ้าจำได้ก็ไอ้หมี มาเดินมาถอยนี่นะ ลากไม้ขึ้นมา ดันไม้ขึ้นมานะครับ อืม มีหอดไข่บักหอยเชอรี่นะครับ นี่น้ำขังตลอด ระบายบ่ออกนะครับ หาทางระบายแล้วก็บ่ออก ตัวนี้ให้น้อยนะครับ ตัวนี้ให้น้อยดอกนะครับ อ่ะ เตือนความจำเต็มแล้วนะครับ ช่องเฮา โอ้ คุณนกเป็ด แนมสอดไปบ่ นกเป็ดอยู่กลางน้องสาพอดี ตื่นบ่ ใครอยู่ อยู่ดีนะครับ เฮามาเงียบๆ ให้ใหญ่นี่จังน้ำคัก บ่ฮู้ว่าสิปั่นอีกบ่นะครับ ถ้าบ่ปั่นกะ มื้อนั้นผมลองไปดำเบิ่งนะครับ สองกำเท่านั้นนะครับ เจ็บอีโป้นะครับ เจ็บอีโป้แล้ว เดี๋ยวให้ใหญ่ก็อยู่ใกล้ๆครับ โอ้ มีบักม่วง ยังมีบักม่วงดิบอยู่ ยำได้บ่เนาะ <laughs> นี่ให้ใหญ่ เป็นฟองขึ้นมาแล้วนะครับ สิบเจ็ด มิถุนาครับ เนี่ย ส่วนที่เกิดก็เพียงเข่าแล้ว แต่มันเกิดหน่อยแห้งนะครับ เอาจริงๆให้นี่ กะนะครับ กะก็ประมาณสามงานพุ่นละ สามงานหาไร่หนึ่งพุ่นนะครับ ถ้าดำ แต่ว่าปีกายนี่ได้กา ได้กล้าบังมานะครับก็เลย บ่ได้ผลปานใด ปีนี้สิดกเอาอยู่กับหน้านี่ล่ะแล้วก็มาดำอยู่นี่นะครับเอาอยู่ไฮ่วังหันที่เฮาว่า เอามาใส่นี่ก็สิ ใส่กล้าหลายเติบนะครับ ใส่พลังงานคนแรงงานคนหลายอยู่นะครับ หัวน้ำฟดบอกๆ อืม สองไฮ่นี่ก็สิ ร้อยบ่ ร้อยหนึ่งสิอยู่อยู่บ่กล้านะครับอ่ะ เดี๋ยวจังว่ากันมือลงมือก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงนะครับไข่หอยเชอรี่นี่โพดคัก ปีกายนี่เขาจนงามจนใหญ่แล้วก็จึงค่าหอยเชอรี่นี่ครับ เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่ง หน่อไม้จักหน่อย นะครับออกบ่ แต่ว่าฝนทิ้งช่วงไป สามสี่ มื้อแล้วครับ หัวม่วงดิบยังอยู่ แต่ว่า อากาศแบบนี้นี่ครับยุง ไวคักนะครับเพิ่นข้าวเดียวนี่ แย่ปั๊บข้าวเดียวนะครับ น้ำระบายบ่ออกนะครับบ่บ่ยอมไหลออกนี่นะครับน้ำให้บางหัน ทอดรุดล่ะ เบิ่งหน่อไม้จักหน่อย โอ้ บ่มีนะครับ ดูแบบเพลินๆแบบเร็ว บ่มีนะครับน้ำบ่ออกนี่บ่ลงหนองสาใหญ่ บ่ทันได้ผลนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งมือดำสิเป็นจั่งใด โอเคครับนกไก่นามาพี่อ่ะไล่กันอีกแล้วนกไก่นาไล่กัน คือมือนั้นอยู่ หน้าบรรณธงนะครับนกไก่นาไล่ บินไล่กัน โอเคครับ ลาไปกับปลาผือนี่แหละครับ เดี๋ยวมาเบิ่งไฮ่ใหญ่เฮาสิดำมือใดถอนกล้ามือใดนะครับ ขอบคุณที่รับชมมาฮอดหม้องนี้ครับ เบิ่งแล้วถ้าถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับขอบคุณสำหรับผู้ที่กดติดตามให้แล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าให้ผู้ที่กำลังสิกดติดตาม ให้ช่องรถไถสายหวานนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ อ่ะค่อยๆโตไปนำกันนะครับ อ่ะสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ